สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราจะพาไปดูเรือเฟอร์รี่ ดิบลูดอลฟินของบริษัทซีฮอตเฟอร์รี่จำกัด ซึ่งเป็นเรือที่จะเปิดให้บริการขนส่งทางทะเลเส้นทางชลบุรีสงขลานะครับ และเป็นการเดินทางทางทะเลเส้นทางใหม่ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หลายคนอยากเห็นตัวจริงของเรือลำนี้ครับ วันนี้ตอนเวลาประมาณ 11 นาฬิกาครับ เรือดิบลูดอลฟินได้เข้าจอดเทียบท่าที่บริเวณท่าเทียบเรือประทีปซีแลนด์คอนสตรักชั่นถนนเหล็กพระรามเขตเทศบาลนครสงขลาแล้วนะครับ โดยเป็นการทดสอบและก็ทดลองการเดินเรือครั้งแรกของเรือลำนี้จากจังหวัดชลบุรีมายังจังหวัดสงขลาใช้เวลาการเดินทางเพียงแค่ประมาณ 20 ชั่วโมงเท่านั้นครับทางนี้ก็เพื่อเป็นการเช็คเส้นทางเรือทดสอบการเดินเรือและการเข้าจอดเทียบท่าเพื่อให้มีความพร้อมที่สุดและแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องต่างๆซึ่งตามแผนจะเปิดให้บริการในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ครับจากชลบุรีมายังจังหวัดสงขลาเป็นเที่ยวแรกนะครับ สำหรับรายละเอียดของเรือลำนี้ครับสามารถรองรับรถบรรทุก 10 ล้อได้ประมาณ 60 คัน รถยนต์ส่วนตัวประเภทรถเก๋งอะไรพวกนี้ครับประมาณ 20 คัน ผู้โดยสารอีกประมาณ 586 คน จะใช้เวลาในการเดินทางจากท่าเรือจุกเสม็ดหรือท่าเรือพาณิชย์สัตหีบจังหวัดชลบุรีมาถึงสงขลาระยะเวลาเพียงประมาณ 18-20 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเร็วกว่าทางรถยนต์ที่ใช้เวลาการเดินทางประมาณ 23-24 ชั่วโมงรองรับการขนส่งในอนาคตรวมถึงการท่องเที่ยวการค้าอะไรต่างๆเนี่ยครับได้เป็นอย่างดีเลยครับ โดยเรือเฟอร์รี่ดิบลูดอลฟินครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งห้องพักโซนอาหารและเครื่องดื่มเหมือนกับเรือท่องเที่ยวกึ่งๆเรือสำราญเลยครับซึ่งได้รับการตรวจสอบรับรองความปลอดภัยจากกรมเจ้าท่าแล้วและคนประจำเรือได้รับการฝึกฝนอบรมตามข้อกำหนดทุกอย่างครับมีความพร้อมในการปฏิบัติงานเต็มที่และเป็นการคมนาคมขนส่งทางน้ำในเส้นทางนี้จะเป็นประโยชน์ในการเชื่อมโยง ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เข้ากับระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือ SEC ช่วยเพิ่มศักยภาพของการขนส่งทางน้ำลดต้นทุนและอุบัติเหตุจากการขนส่งทางบกและเป็นการลดมลพิษครับฝุ่นละออง PM 2.5 ด้วยครับส่วนรายละเอียดต่างๆรวมถึงราคาค่าโดยสารเราไปฟังนายพิพัฒน์ชัยจันเรืองหัวหน้าฝ่ายการตลาดบริษัทซีฮอตเฟอร์รี่จำกัดพูดให้ฟังกันเลยครับรวมทั้งไปติดตามบรรยากาศเรือลำนี้กันแบบเต็มๆเลยครับซึ่งทีมงานเฉพาะรายการสงขลาเราไปเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดมาให้ได้ดูกันครับ
นี้เรือเดินวันแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวันนี้ก็เป็นเรือการ test ครับวิ่งรถจากสัตหีบมาที่สงขลาก่อนแล้วลองทดลองเทียบท่าก่อนครับว่าสะดวกไหมเรียบร้อยถ้าเรียบร้อยแล้วไม่ติดอะไรเนี่ยก็จะรีบดำเนินการให้บริการ ต่อไปครับ
จะเริ่มได้เมื่อไหร่ประมาณ
ตอนนี้ plan ไว้วันที่ 21 ก่อนเดี๋ยวเราเช็คนะครับขอเช็คความพร้อมกับทางจังหวัดและทางผู้ประกอบการอีกทีนึงครับแล้วอยากจะแจ้งให้ทราบทางเว็บไซต์เราต่อไปอีกที ครับ ตอนนี้เราก็ test ซึ่งเรือเราเนี่ยมีcapacity ที่สามารถรับรถบรรทุกได้ ถ้าเป็นรถ 10 ล้อนี่ได้ประมาณ 60 คันนะครับแล้วก็บวกได้รถเก๋งได้อีก 20 คันนะครับรวมทั้งผู้โดยสารได้อีก586 คนครับ ซึ่งคาดว่าเรือเนี่ยจะมาช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาแล้วก็ทางจังหวัดชลบุรีให้เจริญไปแล้วก็ ช่วยการท่องเที่ยวภายในประเทศครับในระหว่างที่เรามีโรคโควิดเนี่ยเราก็ให้คนไทยเราเที่ยวด้วยกันเองในประเทศครับ
ครับในการเดินทางมามีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีครับเนื่องจากเรือใหญ่เนี่ยเราวิ่งผ่านอ่าวเราเนี่ยเราสามารถสู้คลื่นได้ในระดับ 4 เมตรถึง 5 เมตรเนี่ยเพราะฉะนั้นเรือลำนี้เนี่ยวิ่งมานิ่งๆได้สบายนะครับงั้นมั่นใจได้ในความปลอดภัยครับของเรือเราครับ
ครับแต่จะเชิญชวนประชาชนนิดนึงครับ
ครับก็อยากให้ลองนะครับผู้ประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการเข้ามาใช้เราเรือเราให้บริการทางด้านโลจิสติกส์ด้วยนะครับแล้วทางด้าน passenger ด้วยครับ แล้วก็ให้บริการบนเรือมันมีห้องอาหารนะครับมีที่พักแล้วก็มีเก้าอี้นั่งอย่างสบายครับ
ครับค่าโดยสารเราคิดยังไงครับ
ค่าโดยสารตอนนี้เรากำลังขออนุญาตทางกรมเจ้าท่าครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าท่าอนุมัติที่นึงเราเดี๋ยวเราประกาศในเว็บไซต์เราต่อไปครับ